สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะมา บอกสูตรผัดฉ่าปลานิลยังไงไม่ให้คาว นี่นะคะก็ซื้อปลานิลมาแล้วก็เอามาล้างด้วยน้ำเกลือ น้ำส้มสายชู ล้างให้สะอาด เหงือกก็ควักออก ล้าง เหงือกปลาสีแดงอ่ะ ตรงคอน่ะ ตรงแก้มอ่ะควักออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วเกลือล้างหลายๆรอบ พอล้างสะอาดแล้วเราก็มาทำเครื่อง ผัดฉ่าก็มี ตะไคร้ข่ากระเทียม พริกแห้งพริกสดเกลือ ใบมะกรูดแล้วก็ไปปั่น ปั่นเลยปั่นหยาบ พอปั่นเสร็จแล้วก็ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปแล้วก็ใส่ พริกแกงลงไปผัดให้หอมพอพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ปลาลงไปปลาเราก็หั่นเป็นท่อนๆ เป็นชิ้นๆเนี่ย หัวมันก็ผ่าครึ่งเป็นสองท่อนเป็นสองด้าน แล้วก็เนื้อก็หั่นเป็นท่อนๆ พอผัดพริกแกงหอมแล้วก็เราก็ใส่ปลาลงไปพอใส่ปลาลงไปแล้วเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยเพราะว่าเพื่อเคี่ยวให้ปลามันสุก ถ้าเกิดว่าผัดเปล่าๆอย่างนั้นปลามันจะไม่สุก พอปลาสุกแล้วเราก็ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึง น้ำตาลน้อยนึง ผงชูรสแค่นั้นแหละ แล้วก็ พอสุกแล้วเราก็เติม ใบมะกรูด ใบโหระพา พริกชี้ฟ้าซอย แล้วก็พริกไทยอ่อนถ้ามีมะเขือพวงแล้วก็ใส่มะเขือพวง จะอร่อยแล้วก็น่ากิน นี่ค่ะวิธี ผัดฉ่าปลานิลยังไงให้ไม่คาวอร่อย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย